การที่เราทำอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันไม่ดี เพราะว่าเราอ่ะไม่มีโฟกัส
อืม
มึงตื่นอย่างเนี้ย อันนี้คลิปความรู้นะไม่ใช่คลิปตลกอย่าตลกนะ
ยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่
มึงจะเอาดังเลยว่า <laughs> เราประกอบทุกคนเข้าด้วยกัน ก็เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกัน ก็คือการที่เราจะสร้างร้านตัดผมที่ดัง ได้มาตรฐานมีสาขาเยอะที่สุด ผมกำลังจะบอกว่าเพื่อนๆพวกเราทำหลายอย่างมากๆคุณผู้ชม เป้าหมายของเราที่ชัดเจนคือเราอยากจะสร้างมาตรฐานใหม่ เพื่อเปลี่ยนแปลงวงการร้านตัดผมของประเทศไทยให้มีสาขาเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ อันนี้เพื่อนผมเขาก็เป็นเบื้องหลังของสตูดิโอทั้งหมดเลยนะ ถ้าอยากจะติดตามใน TikTok ก็ปอมอะไรนะ
ปองคนจริง
ปอมติดปิง
ปองคนจริง
อ๋อ <laughs> สามารถไปติดตามได้ ปอมก็ดูแลเรื่องอะไรอยู่บ้างเดี๋ยวลองเป็นวิทยาทานให้กับคนดู
ก็ดูแลเรื่องในสตูดิโอแล้วก็ไอ้พวก ในด้านการตัดต่ออ่ะ
มึงทำจริงไหมเนี่ย
ทำจริงนี่
<laughs> เหมือนมึงนึกไม่อะไรไม่ออกว่าทำหรือไม่ทำก็ที่จริงเขาทำหลายอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเบื้องหลังทำสร้อยใช่ไหมทำสร้อยก็ปอมคนจริง แล้วปอมอ่ะไม่ได้มาอยู่เบื้องหน้าเยอะเพราะว่าไม่มีคนถ่ายไม่มีคนตัดทีนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่เบื้องหลังหรือเบื้องหน้ามันไม่สำคัญ เท่ากับเป้าหมายที่เราทำร่วมกันต่างหากนะเพราะว่าจริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆแล้วนะผมก็ไม่ได้อยากเป็นเบื้องหน้าสักเท่าไหร่หรอกมันต้องแบกรับเพราะมันใช้หน้าและตาเราในการที่ต้องแบกรับสิ่งต่างๆทำคลิปไม่ดีก็โดนด่าโอ้ไอ้เฟิร์สไอ้นั่นไอ้นี่มีปัญหาอะไรนี่นั่นก็ไอ้เฟิร์สอะไรก็ไอ้เฟิร์สที่จริงก็ต้องทำเพราะว่าเป้าหมายเรายิ่งใหญ่มากพอที่ทำทั้งหมดอยู่ตอนนี้มี3อย่าง ซึ่งสำหรับบริษัทเล็กๆอย่างเราคือมันช่างตัดผมตัวเล็กๆดีกว่า มันเยอะมากๆมี BCL ร้านตัดผม YouTube หรือ Facebook เราสามารถทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันได้จากการบริหารแต่ไม่ใช่จากการที่เราทำเองทั้งหมดเพราะมันไม่ดีเราต้องมีโฟกัสสำหรับข่าวก็คือร้านตัดผมเรากำลังจะมีแฟรนไชส์เป็นของตัวเองว้าวซึ่งมันเป็นความฝันของทีมช่างตัดผมเราว่าเราอยากจะมีแบรนด์ร้านตัดผมที่มีอยู่ทั่วประเทศทั่วประเทศในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงความเป็นเจ้าของของผมว่าผมทำทุกวิถีทางให้ร้านตัดผมเพื่อได้ยกระดับมาตรฐานของร้านตัดผมขึ้นไปให้ได้ทุกคนเช่นสอนให้มันได้มาตรฐานในการตัดผมใช่เราจะเปิดคอร์สสอนตัดผมต่างๆเปิดแฟรนไชส์เป็นของตัวเองและก็เปิดร้านที่เป็นของตัวเองด้วยในเวลาเดียวกันอันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆซึ่งเราจะเปลี่ยนโครงสร้างของระบบการตัดผมทั้งหมดเลย มัน เพื่อคนไทยทั้งหมดวันนี้ผมก็อยู่อีกหน้างานหนึ่งคือหน้างานถ่าย ผมทำวันหนึ่งหลายอย่างซึ่งไม่ดีทักอย่างมันจะกลายเป็นเป็ดก็คือจะว่ายน้ำได้ก็ว่ายได้ไม่ดีจะวิ่งก็วิ่งได้ไม่ดีจะบินก็บินไม่ได้ดีไม่ได้ดีทักอย่างฝากสำหรับคนที่กำลังคิดอยากจะทำอะไรอย่างนี้ก็มีงานอดิเรกได้แต่อย่าให้งานอดิเรกมาพังความฝันหรือเป้าหมายที่ชัดเจนของเรา การทำหลายๆอย่างไม่ดีมันไม่ดียังไงมันไม่ดีก็ตรงที่ว่ากลางวันทำอีกอย่างตรงบ่ายมาทำอีกอย่างตอนเย็นทำอีกอย่างมันเปรียบเสมือนว่าคุณมีท่อน้ำอันใหญ่อันหนึ่งแล้วคุณต้องระบายก๊อกถึง3อันคุณคิดว่าอันไหนจะแรงสุดครับ แน่นอนไม่มีอันไหนแรงสุดก็เพราะว่าการทำหนึ่งอย่างมันย่อมได้ผลดีมากกว่าการทำ3อย่างพร้อมกัน คำคมเป็นไงวะปอม
พูดอะไรเมื่อกี้นะ
ก๊อกน้ำไง
กูไม่ได้เป็นก๊อกน้ำ
ดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมกดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กๆอะไร
ติดตาม
อ๋อจะใส่เองเหรอ คือตอนนี้กำลังลงโฆษณาของ BCL BCL คือตัวนี้ BCL ตัวนี้มันคือเก้าอี้นั่งช่างตัดผมที่สามารถสวิงได้ถึง260องศาสามารถช่วยช่างตัดผมเพื่อลดในการที่จะไม่ต้องยืนได้อย่างดีมากเลยตัวนี้ผมออกแบบมาเพื่อเหมาะสำหรับช่างโดยตรงและตอนนี้เรากำลังทำมันอยู่จะพาไปดูเพื่อนร่วมงานดีกว่า พี่ต้องทำอะไร
ตัดคลิปฟีฟ่าครับผม
เมื่อประมาณ2วันที่แล้วผมได้ไปถ่ายร่วมกับ EA Sport FC Mobile ซึ่งวิดีโอนี้ก็คือถ่ายของช่องบุฟเฟ่นะครับสามารถเข้าไปรับชมดูได้ที่ช่องบุฟเฟ่ได้เจออินฟลูเอนเซอร์หลายคนเลยผมคือหนึ่งในนั้นสนุกมาก ทำอะไรยากมากดูบนกระดานดิดูบนกระดานบนกระดานนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ เราประกอบทุกคนเข้าด้วยกันก็เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกันก็คือการที่เราจะสร้างร้านตัดผมที่ดังและได้มาตรฐานมีสาขาเยอะที่สุดอันนี้คือปณิธานที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ สำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโอนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าทำหลายอย่างทำอย่างเดียวพอการที่ทำหลายอย่างไม่ดีเลยทำหลายอย่างได้แต่เราต้องมีทีมที่สามารถพร้อมที่จะทำทุกอย่างในแต่ละอย่างอย่างบริษัทดังๆก็จ้างซัพพลายเออร์แทนที่จะต้องมากังวลเรื่องสินค้าของตัวเองแต่ก็เลือกจ้างไม่ต้องมากังวลทำแค่การตลาดแล้วเจอกันครับสวัสดีครับคุณผู้ชม